ไอเรื่องของการสื่อสารเนี่ยปัญหามันอยู่ตรงนี้ว่าเคยได้ยินคำว่าการตีความไหมมันอาจจะคนละแบบ พี่เคยเจอปัญหาหนึ่งในทีม ให้ทีมมานั่งรวมกัน แล้วก็ให้ทุกคนพูดว่าต้องการความช่วยเหลืออะไรกับทีม มีน้องคนหนึ่งในทีมบอกว่าอยากให้เพื่อนช่วยกระตุ้นให้หน่อยเวลา energy drop ในทีมมันก็แย้งขึ้นมาเลย เฮ้ยก็ช่วยอยู่ตลอดนะ พอพี่ถามมันมันรู้สึกว่าไม่ได้รับเลย เฮ้ยในทีมเริ่มเกิด conflict กันแล้วก็เลยถามอ่ะแล้วในทีมปกติทำอะไรในสมมติเห็นไอ้นี่ energy drop ทีมก็จะมา energy ต่ำนะเนี่ยเป็นไรอ่ะพยายามเข้าไปเล่นด้วยน้องคนนั้นบอกรู้สึกว่ารู้สึกเหมือนโดนแกล้งงั้นแบบไหนที่เราจะรู้สึกว่าเราได้รับการช่วยเหลือเมื่อเรา energy ต่ำเข้ามาแค่คุยด้วยแล้วถามว่าเป็นอะไรวันนี้มีอะไรอยากเล่าให้ฟังไหมมีอะไรมีอะไรคุยกันได้นะ แค่นี้มันดีขึ้นเลย เห็นว่าอยากได้รับการกระตุ้น อยากได้รับการแบบการช่วยเหลืออย่างแตกต่างกันเลยในทีม ในมุมหนึ่งของคนคนหนึ่งพฤติกรรมแบบนี้เรารู้สึกว่าแบบนี้เราได้รับ แต่ในอีกมุมหนึ่งรู้สึกว่าไม่ได้ มีใครถูกมีใครผิดไหมไม่ขึ้นอยู่กับว่าประเด็นคือวันนี้เราจะมาจอยกันเราจะมาร่วมกัน เราเข้าใจกันได้ไหมว่าแบบไหนที่อีกฝั่งจะรู้สึกว่าได้รับในแบบที่เราต้องการ และแบบไหนเป็นแบบที่เราได้รับ เราแค่ต้องชัดเจนกับสิ่งนี้ว่า งั้นอะไรล่ะทำแล้วจะได้รับแบบนั้น แค่นี้เราสามารถมีการสื่อสารที่ดี และตรงจุดในทีมได้แบบ very good.